โอเคนะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราก็จะมา รีวิวน้องโพนี่กัน ที่จริงมีหลายตัวเลยนะ แต่ว่าเราจะทำคลิปแบบเร็วๆนะคะ เพราะเดี๋ยวข้อมูลเราเต็มนะ ก็ถ้าใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปมาออก แล้วก็กดติดตามเราด้วยนะ ผู้ติดตามเราจะได้เยอะๆ ก็คือที่จริงเราถ่ายมาหลายคลิปแล้วแต่ว่าข้อมูลเราเต็มเราก็เลยจะรีบถ่ายนะคะ เพราะว่าทุกคนจะได้ดูด้วย แล้วก็เดี๋ยวข้อมูลเราเต็มอีก อันนี้คือเราลบไปหลายครั้ง เดี๋ยวเราจะแนะนำตัวกันเลย ตัวนี้นะคะชื่อเรนโบว์ที่มาของชื่อเรนโบว์นะคะ เพราะว่าสีผมของน้องเป็นเรนโบว์นะคะตัวต่อไปนะคะชื่อน้องฟ้า เพราะผมน้องสีฟ้านะคะคร่าวๆแล้วก็จะดูจาก บางครั้งก็ ผมบ้างบางครั้งก็สีผิวบางครั้งก็ลายของน้องนะคะ ตัวนี้นะคะชื่อผีเสื้อที่มาจากผีเสื้อนะคะ เพราะว่าลายน้องเป็นผีเสื้อเห็นไหมคะนี่ ผีเสื้อ แล้วก็ตัวนี้นะคะชื่อสดใสเพราะว่า น้องตัวสีขาวนะคะ จะแบบ <laughs> ที่มาของชื่อน้องเพราะว่าตัวน้องสีขาวบริสุทธิ์นะคะ ก็เลยชื่อสดใส อุ้ยอันนี้รีวิวตัวนี้นะคะ ชื่อชาลอนหรือจะเรียกว่าซาลอนก็ได้ ตัวนี้นะคะชื่อม้าเปิ้ล ที่มาของม้าเปิ้ลนะคะ เพราะน้องเป็นม้าแล้วก็ เป็นรูปแอปเปิลตรงนี้ก็เลยให้ชื่อม้าเปิ้ล ตัวนี้นะคะชื่อเปลวไฟนะคะนี่ ที่มาของเปลวไฟนะคะ เพราะว่า ตัวน้องเป็นไฟเห็นไหมและตัวนี้ที่มาของชาลอน หรือว่าซาลอนนะคะ เพราะผมน้องตอนแรกมันหยิกนะ แต่ว่าตอนนี้มันยุ่ง แล้วก็ตัวนี้นะคะ แปลกับพวกมันไม่ใช่โพนี่แต่ว่าเราตั้งชื่อมันว่า เอลซ่านางไทยเพราะดูมันเหมือน เอลซ่านะคะ แต่ว่ามันเหมือนเอลซ่าแต่ว่าอยู่ในเมืองไทยนะเราก็เลยให้มันชื่อเอลซ่านางไทย คร่าวๆจะมีประมาณนี้นะคะ เดี๋ยว ขอจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปเอาแล้วก็กดติดตามเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย ถ้าวันไหนว่างๆมาถ่ายคลิปอีกค่ะ